ข้อยต้มน้ำข้อยต้มน้ำอีกเด้เนี่ยข้อยลวกนะใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องมื้อนี้ข้อยสิมาก้อยอันข้อยสิมาก้อยเห็ดขมที่ข้อยข้อยข้อยต้มใบบักกอกกับขี้เถ้ามื้อนั้นเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อสีมันสิบ่ค่อยงามเพราะว่ามันเป็นใบบักกอกเดี๋ยวข้อยสิก้อยลองเบิ่งว่ามันสิจืดสิหยังบ่จ้ะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวข้อยสิก้อยลองเบิ่งโอ้ข้อยบ่ทันได้หั่นหอมหั่นหยังเครื่องก้อยข้อยก็สิผักข้อยก็สิมีใส่ไปผักลาบตามตามมีตามเกิดนี่แหละจ้ะพี่น้องนี่ข้อยสิหั่นก็สิก้อยก็สิคือลาบหมูลาบงัวลาบหยังหั่นล่ะจ้ะเนี่ยเฮ็ดเห็ดขมลองเบิ่งมื้อนั้นข้อยเอาใบบักกอกกับขี้เถ้าต้มเอาน้ำขี้เถ้าน้ำแช่ขี้เถ้าต้มพวกเจ้ามาเบิ่งว่ามันสิจืดให้ข้อยบ่มื้อนี้สิมาก้อยกินแล้วนี่ นี่ผัก อืมผักอีเปต้นหอมผักอีเปกับต้นหอมอยู่นำกันบ่บ่ได้มีสบายสะระแหน่แม่ยายพร
อืม
บ่ใส่ก็ได้ดอกเนาะใส่ใส่ตามมีตามเกิดจ้ะพี่น้องใส่ไปตามเฮามีนี่บักนาวลูกโดดข้อยก็สิใส่ข้อยสิบ่เฮ็ดเผ็ดแต่ว่าเพิ่นว่าอีแม่นี่เลาก็บ่มักปานใดเห็ดขมอะยายพรเลาบ่มักปานใดเดะนี่อืมข้อยสิมาก้อยพี่น้องมาเบิ่งกันนี่นี่แหละจ้ะใส่บักนาวลงไปเลยใส่บักนาวขมกับส้มมันสิตัดกันเด้อจ้ะพี่น้องเฮ็ดรสจัดๆแหน่จักหน่อยใส่หอมลงไปเลยใส่ลงไปเลยใส่หอมใส่ข้าวคั่วจ้ะข้าวคั่วนี่ใส่ลงไปเลยใส่ปลาแดกเด้อค่ะเด้อพี่น้องใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกคือก้อยกุ้งก้อยหยังนี่แหละอีกจักหน่อยให้นัวปลาแดกอืมใส่ปลาแดกใส่ชูรสอ่านี่ถ้ามันอันนั้นเราก็สิอันก็สิใส่น้ำปลาใส่พริกบ่หลายเพราะว่าอันต้องแบ่งออกให้แม่โซนซะก่อนก้อยอู้หอมแท้ <laughs> คือลาบงัวนี่แหละจ้ะพี่น้องหอมหอมนั่นน่ะเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ข่อยเฮ็ดบ่เผ็ดเด้อข่อยใส่พริกน้อยเดียวข่อยเดียวข่อยสิซอยลูกโดดใส่อืมแบ่งออกแม่โซนอืมกินกับข้าวกับต้มไข่ละบัดนี้แล้วข่อยซิมมันกันว่ามันจืดบ่ อืมจืดได้อล่ะยายพร
อืมบ่ขมติ
อืมอ่ะใส่สมรสจัดจานอีกจังหน่อยอืมใส่น้ำปลาลงไปอีกบัดนี้ แต่ว่าบ่เผ็ดอ่ะอืมแซ่บอันนี้ขอยสิหั่นขอยสิหั่นอันนี้ใส่ลงไปตั้งหากตัวนี้สิหั่นหั่นให้มันรสจัดจ้านลงไปอีกตัวของข่อยข่อยสิเพิ่มความความความนัวลงไปอีกนี่ข่อยสิใส่พริกลงไปอีกอืมอืมแซ่บแซ่บกรึบกรับกรึบกรับเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยบัดนี้บัดนี้ก็สิตักให้แม่โซนถ้วยน้อยนี่แม่โซนกับแม่ยายพรเพราะว่าแม่โซนกับแม่ยายพรบ่กินบ่กินเผ็ดนี่ข่อยกับแม่ยายเลตีน้องออยคือสิบ่กินดอกนี่สองคนนี่นั่นบัดนี้ห้องข่อยห้องข่อยกับของยายและตีสิลงไปอีกเด้อบาดนี่พี่น้องนี่ใส่พริกลงไปอีกนี่ใส่พริกลงไปอีกนี่เติมลงไปอีกบาดนี้เติมความเข้มข้นลงไปอีกนี่นี่ชูรสเติมลงไปอีกจักหน่อยตัวข่อยนี่ไอ้โซนก็สิว่าบ่นัวล่ะของเรานี่พี่น้องไปแต่กินบ่นี่เขาบ่ซีมดอกมันสิพอดีแล้วมันก็สิพอดีแล้วล่ะนี่เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวเขาสิกินให้เบิ่งเด้อว่ามันสิอันนี่บ่บ่ขมได้แม่อีแม่ถามว่าขมบ่ล่ะนี่นี่เดี๋ยวสิไปกินให้เบิ่งจ้ะพี่น้องว่ามันขมหรือบ่ขมจ้ะนี่ล่ะค่ะก้อยเห็ดขมนี่อันนี้ของแม่โซนบ่เผ็ดอันนี้ของข่อยกับแม่ยายเลตีนี่แม่โซนกับแม่ประพรนี่จ้ะเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่าเนี่ยหั่นไปไปกินน้ำกันค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะอืม